วันนี้จะมาแนะนำสูตรน้ำยาทายางดำเข้มข้นนะครับ ก่อนก็จะมีนี่ครับน้ำเป๊ปซี่นะครับย้ำว่าน้ำเป๊ปซี่นะครับ หนึ่งขวดเล็กนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มขนาดเข้มข้นนะครับแล้วก็ซันไลต์ครับ เป๊ปซี่ใช้สามส่วนนะครับ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งส่วนแล้วก็ ซันไลต์หนึ่งส่วนครับ เทเข้าไปในขวดเลยนะครับ เทน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งส่วนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ซันไลต์ซันไลต์หนึ่งส่วนนะครับ ตามด้วยซันไลต์หนึ่งส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็เทใส่ขวด นะครับให้เรียบร้อยนะครับขวดที่สามารถฉีดได้ เสร็จแล้วก็นำมาฉีดใส่ล้อนะครับ ครับ แล้วก็ขัดครับ เรียบร้อยครับ